มาแล้วมาอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ยเนาะ ความลงนี้เลยแต่สี่ห้า มาจ้าพี่น้อง สวัสดีอยังเป็นทางการนะจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
ครับผมวันนี้ก็มาพบกับเมนูไข่ยัดไส้หน้ากุ้งนะครับนะจื่อโหดยาวเลย
อันนี้เป็นพระเอกเนาะจ้าอันนี้ อันนี้เป็นพระรอง
อันนี้พะลอง ตัวเสริม
พอดีว่าอุ้ย
เดี๋ยว
จะขาดตำบักหุ่งมันก็สิจังไดจังไดบุ
ครับผมต้องกินกับตำก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ
อืมกินกับน้ำจิ้มก็ได้เนาะ
อันนี้ก็จะมี จะมีตัวน้ำจิ้มนะครับทำเองนะครับวิธีทำอยู่ในคลิปนะครับเนาะ
อืม อืม
ง่ายๆนะครับน้ำจิ้มเขา
โชว์แน่โชว์แน่โชว์แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์กัน
อุ้ย
เนี่ย ทำง่ายๆนะครับเนาะ
วิธีทำอยู่ในคลิปนะจ๊ะบ่ต้องเสียบไม้บ่ต้องหยัง อันเสียบไม้เขาเจ้าเฮ็ดขายกันเนาะเฮาก็เอาง่ายๆเลย
เป็นเมนูต้อนรับปีใหม่ครับส่งท้ายเขานะครับเนาะ ว่าปีนี้น่าจะฉลองกันไม่ได้ครับน่าจะอยู่แต่บ้านแหละ <laughs> เพราะว่าโควิดระบาดรอบสองนะครับเนาะ
อืม สำ สำหรับจังหวัดเชียงรายนะบ่รู้ว่าจังหวัดอื่นอาจจะสังสรรค์ได้อยู่
ครับผม ครับ
แต่ว่าเชียงรายติดโควิดแล้วจ้ะ
ลุยเลยลุยเลย มันก็จะเป็นกุ้งอยู่ตรงไหนนะครับกล้องซูมมาก็จะหันนะครับเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดมือก็เฮ็ดมือจั่งซี้
<laughs> เออ จีละจีละ
<laughs> มาซิมเบิ่งจ้ะ ไข่ยัดไส้ครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตาแซ่บเราก็จะลองเนาะจ้ะเนาะ
อร่อย
ไข่ยัดไส้หน้ากุ้งค่ะ
นัว นัวเลย แค่พอ
อืม อืมแซ่บ
นี่ครับเนาะ อุ้ย ไส้กุ้งจะอยู่ตรงไหนครับเนาะไส้กุ้งกล้องซูมหน่อย
อืม อืม
<laughs> ไส้กุ้งอยู่ตรงไหน
ก็ยังเอามือบังอะ เอามือบังหลังอะ
อือหือ
อืมแซ่บดีจ้ะ
อืม
เมนูง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้
สุดยอดเมนูเนี่ย แนะนำนะครับเนาะ ให้ทำเมนูนี้กินประมาณ อ่า ประมาณเที่ยงนี่เราต้องเนี่ยสักประมาณ สิบโมงเช้านะครับเนาะ
<chuckles>
เพราะว่ามันต้องท่า เราต้องเอาไปย่างแหมนะครับเนาะ
สองชั่วโมงแม่นบ่
ประมาณราวๆนั่นนะครับ
น้ำจิ้มก็แซ่บ น้ำจิ้มเนี่ย มีเคล็ดลับจั่งใดคะ
ครับ
เคล็ดลับน้ำจิ้ม
ฝีมือล้วนๆเลย <laughs> ครับ
น้ำจิ้มอันนี้จิ้มกับเนื้อก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ เนื้อลวก เนื้อลวก เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม จิ้มจุ่ม พวกสุกี้
ครับ
พวกหมูกระทะ
แม่น แล้วพวกนี้จะลำ
ก็แซ่บ รอบนี้บ่ขูด บ่ขูดหน่วยมะกรูดใส่นำบ่
บ่ได้ขูดรอบนี้เพราะว่ามันมีนะครับเนาะ
อืม
จริงๆเคล็ดลับความอร่อยของมัน เราขูดผิว ผิวผักกูดลงไปเพื่อมันจะหอมนะครับเนาะ
อืม
อร่อย อร่อย <coughs>
ใส้ย่างมีเคล็ดลับจั่งใดเนี่ย
ใส้ย่างอะ เคล็ดลับของเขาอันนี้ก็จะเป็นไส้กุ้งนะครับเนาะ มันก็จะเพิ่มความหวานนะครับ ความหวานของไส้
ปกติเขาเฮ็ดเขาเจ้าก็สิเฮ็ด ไอ้ ไข่ยัดไส้ธรรมดา แต่ว่าเราเอามาประยุกต์เนาะจ้ะ อยากใส่หน้าอิหยังก็ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ ใส่กุ้ง ปูอัด หมูสับจั่งซี้ มักอันใดก็ใส่ลงไปนำเลย แซ่บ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 
ครับผม บางคนอาจใส่วุ้นเส้นก็ได้นะครับเนาะ
อืม
ใส่วุ้นเส้นก็ได้ <coughs> แต่แนะนำเวลาย่างนะครับ อย่าไปใส่ไข่เต็มนะครับเนาะ เวลาเราไปนึ่ง มันจะแตก อันนี้ก็ อันนี้ก็มีแตกนิดนึง เพราะว่าผมใส่ไข่เต็มไปนิดหน่อย ดีนะครับ เอา เอาไม้จิ้มฟันเจาะ เจาะไว้นะครับ เจาะไว้ตัน มันนี่ไข่แตกหลายอยู่
หรือผู้ใดอยากเสียบไม้ก็เสียบได้เด้อจ้า
ครับผม หั่นเสียบไม้ก็ได้ครับ
หั่นตอนใด
หั่นตอนที่ว่านึ่งเสร็จแล้วนะครับเนาะ
อืม
นึ่งจนว่าไข่สุกนะครับเนาะ แล้วเราก็เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็เสียบไม้นะครับเนาะ บางคนอาจจะเอาไปประยุกต์ อย่างเช่นทา ทาพริกหม่าล่านะครับ ตอนย่างก็ได้พริกหม่าล่า <coughs> ทำเป็นหม่าล่าก็ได้นะครับเนาะ
อืม
น่าจะล้ำอยู่นะครับ อันนี้ในความคิดของผมนะครับ ลองไปแงะกันได้ครับเนาะ ไม่เสียหายนะครับเนาะ
ถือว่าเป็นเมนูที่ ที่สุดยอดเดะ ที่แซ่บ คันเราจะกินใส่ปีใหม่เนาะ
ครับ
เป็นเมนูใหม่ อืม
กินกับน้ำลำไยนี่ลำเลยนะครับเนาะ <chuckles>
<chuckles> น้ำลำไยที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
อื้อฮือ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านบ้านผมนะครับเนาะ จะเป็นปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเต็มอยู่ เก้าตั้งหลังนี่เป็น นี่ในตีบังอยู่นี่ เดี๋ยวให้ แฟนขยับนิดนึง นี่ก็จะเป็นเก้าพริกไทยครับเนาะปลูกไว้ตั้งหลังนี้
อือ
ต้นพริกไทย
<chuckles> พืชผักสวนครัวนะจ๊ะ
นี่ครับ ผักที่มาแจ้ทำคลิปทั้งหมดก็มาจากหลังบ้านเนี่ยครับเนาะ อืม
อืม แซ่บ อืม มีการมองหลัง พอดีว่าพ่อเลาฉีด
พ่นสีครับ
พ่นสี อั่น อิหยังเกาะ
อืมก็ฝา ฝาล้อแม็กรถ มาเนอร์ครับมาเนอร์มาเนอร์มาเนอร์
แซ่บอยู่ตำบักหุ่ง
เหมาะน้ำเนาะอร่อย
<chuckles>
อืม
กำลังหิวพอดี ตำบักหุ่งใส่มะกอก
เราเอากินได้ครับเมนูนี้
แซ่บจ้ะ
เราเอากินได้ บางเตือลูกเบื่ออาหารนะครับเนาะทำเมนูนี้ให้กินก็ได้ครับเนาะ
แม่นอยู่ อืม กุ้งขอนอยู่ไสอันนี้ไหม
ค่อนอ่ะ
เนื้อกุ้งเน้นๆ
เสียงปั๊มน้ำดังสะดุ้งแล้ว
อืม
อืม อืม อืม
ไผมีเมนูหยังเป็นตาแซ่บก็แนะนำมาแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเราจะเอามาลองเฮ็ด
อือจอ
<chuckles> อืม
ดูนี่มึง <laughs>
มันจะมาเอาแนวกิน
มาครับน้องบรรยากาศ
ฮะ มันได้กิน
คุณนะคุณนะ มันเอาใครอ่ะ เอาเหรอ
อืมว่ะ น่ะ
เนี่ยกลับไปแล้วไปแล้วครับเนาะ
<chuckles> อืมว้า
เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับจากสัตว์หลังบ้านนะครับเนาะ
<laughs> มีครบทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ
แบบมีอย่างเดียวจระเข้ครับเนาะ
<chuckles> อืม
อืม
อืม ลงตัว ใส่ไข่กุ้ง
มันนัวเนาะ แบบ เรากัดลงไปแบบเป็นไข่แล้ว เราไปเจอเนื้อกุ้งมันก็มีความหวานขึ้นมาแหมหน่อยนะครับ อร่อย อืม กรุบกรับ
ไส้เนี่ย เห็นบางคนเฮ็ดเขาเจ้าจะล้าง เขาเจ้าจะล้างข้างในออกหมด
จะล้างก็ได้นะครับเนาะ
แต่ว่ามิ้วว่าบ่ล้างแซ่บเดะ
อื้อฮือ
เพราะว่ามันบ่ได้สกปรกนะจ้ะ ปกติเราก็กินใส้ย่าง เราก็ย่างหั่นหั่นหั่นกันอยู่แล้ว
อันนี้ผมจะแจ้เป็นไส้อ่อนนะครับเนาะ ไส้หวานนะ
อืม บ่ต้องล้างก็แซ่บ เพราะว่ามันจะ ไอ้ข้างในมันน่ะ ไส้น่ะ มันแซ่บอยู่แล้ว มันมาผสม มันมาผสมกับไข่ กับกุ้ง มัน มัน มันแซ่บ ถ้าล้างออกมันอาจจะบ่ได้รสชาติของไส้ มันอาจจะได้แค่ไส้ที่มาหุ้มซื่อซื่อ
ที่เห็นว่าคลิปข่าวที่ว่าเป็นพยาธินั่นมันเป็นไส้แก่นะครับ ไส้ปลายนะครับเนาะ มันบ่ใช่ไส้อ่อนนะครับ
อืม
ร้าน ร้านกับข้าวส่วนมากเขาจะลดต้นทุนด้วยการใช้ไส้ปลายครับเนาะ ไส้แก่มายะ
อืม
มาย่างนะครับเนาะ บ่ใช่ไส้อ่อนนะครับ
แต่อันนี้เราใส่ไส้อ่อนอะ
ครับผม ใช้ไส้อ่อนมันจะบ่มีนะครับเนาะ มันจะบ่เป็นอย่างนั้น อืม
เลือกวัตถุดิบที่ดี เลือกวัตถุดิบที่สดใหม่ แล้วก็เลือกร้านที่สะอาดเนาะจ้ะ ร้านใดบ่ บ่สะอาดเราก็อย่าไปซื้อ
อันนี้ผมก็ไป อันนี้ผมก็ไปซื้อของร้าน ซี พี นะครับเนาะ หมู ซีพี
อืม
หมู ซี พี สะอาดแน่นอนนะครับ
อืม
เป็นหมูเลี้ยงฟาร์มปิดนะครับเนาะ
มึงกินตำบักหุ่งบ่
ว้า ไก่
<laughs>
<laughs> ไก่ละหมูกระเตด กินมันล่ำ กำลังเมามันครับไส้อยู่
อืม
อืม
อืม อิ่มเร็วล่ะ เมนูประหยัด
เริ่มอิ่มแล้ว
เพราะมันเป็นไข่ มันเลยเฮ็ดให้อิ่มเร็ว
พูดถึงว่าอิ่มก็เริ่มอิ่มเลย
กินเล่นก็แซ่บ
อืม
เฮ็ดขายก็คือสิได้ขายดี กินเล่นแซ่บไหม
อืม กินเล่นลำ
อีหลี
เอาพี่กองเข้าเลยบ่
กินเลย
<laughs> กินเล่นลำ <laughs>
อืม
อืม อร่อยอ่ะแบบ ลองแก้วแซ่ตรงไหนนัวๆ ปุ่นนะกินกุ้งป๊าดโถ
ชอบด้วยชอบ
เต็มอยู่ดูก่อน นะ ท่านผู้ชมถ้าพอดีๆจะหันเป็นจิ้นกุ้งอยู่ตรงไหนครับเนาะ
เราเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้
เออเออเออเนาะเนาะเออเนาะนี่นี่นี่จิ้นกุ้งอยู่ตรงไหน
อืม
อร่อยฮะ อืม คลิปกินใหญ่เลยครับจมจมวะ
อืม <chuckles>
จมจม จมจม อืม อืมจม
ส่องบักอันนั้นตัวส่องบักน้อยๆมันกินแก้ปาก
อืม อันนั้นอันนั้นคนคนฟิลิปปินส์
บ่
อืม อินโดฟิลิปปินส์นะถ้าบ่ถูกจะได้ขออภัยด้วยนะครับเนาะ
อือ
คอมเมนต์บอกกันตัวคนคนประเทศอย่าง
ให้มันกินแก้ปากจับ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 
อืมอืมอืม เดี๋ยวมันใหญ่มันใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เบิ่งมัน อืมเบิ่งมันกินก็เป็นตาซังตาซังนี่แต่ว่าพอไปเบิ่งช่องมันเบิ่งโลดคนติดตามหลายหลาย
มันมีเอกลักษณ์เนาะ
อืม
เหมือนคนจีนก็มีเอกลักษณ์
อืม กุ้งเน้นๆ อืมอิ่มแล้วเอาเลยเด้อสองอัน
อืม
กินแรกๆเวลาหิวๆก็สิญาดกันกิน กินไปกินมาเริ่มอิ่มก็สิ โยนให้กันเดะบัดเสียสละ
มีสะใจ
อืม แซ่บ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  อืม บุญเด้ แซ่บอีหลี อิ่มไป
<coughs> บอกว่าต่ำก็เจ็บเป็นหมัน
<chuckles> เอามาเป็นไอ้เสริมซื่อๆจ้ะอันนี้มาเสริมเอามาเสริม อืม
อืม
อิ่มของแท้
สุดยอด เหมาะ อร่อย <coughs> แนะนำเลย ล้ำแน่นอนครับเมนูนี้
เมนูนะคะ เมนูไปสังสรรค์กันปีใหม่เนาะจ้ะผู้ใดอยู่บ้านก็เฮ็ดกันสังสรรค์กันอยู่บ้านเนาะแต่ว่าบางจังหวัดก็มาบ่ได้แล้วอย่างเช่น จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เนาะอาจจะบ่มี งานบ่มีอิหยังล่ะ อยู่บ้าน ตอนนี้เราก็อยู่เชียงราย
มัน
เราก็ต้องอยู่บ้านเราก็ไปไสบ่ได้เพราะว่าไปเราก็ต้องถูกกักตัวจ้ะบ่ต้องมาเด้อจ้ะผู้ใดก็ได้ <chuckles>
<laughs> ช่วง
ปลอดภัยอยู่บ้านนะคะ
ช่วงนี้ก็ ระวังไว้ก่อนนะครับเนาะโอเคนะครับฝากกันด้วยนะครับสำหรับช่องมิ้วกะเติ๊ก
ค่ะ
Channel นะครับช่องนี้จะลงวันเป็นวันนะครับเนาะติดตามกันได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
กดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะ
จะ ครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเฮานะครับเนาะจะลงให้พอตลอดเลย
อืมค่ะ และที่สำคัญเลยขอขอบคุณผู้ติดตามที่มาติดตามเราเรียบร้อยแล้วร้อยสามสิบกว่าคนเนาะจ้าเป็นกำลังใจอู้มีความสุขในการเฮ็ดคลิปมากๆเลย
ครับผม นอนน้ำตาไหลก็คืนนะครับผม
วันนี้ <laughs>
<laughs> ผู้เล่นหยอกหยอกก็ดีใจนะครับเนาะที่ว่ามีคนมาติดตามมีคนมาให้กำลังใจนะครับ
เออ เออ อาเห็นยอดวิวก็ชื่นอกชื่นใจ มีความคิดดีดีว่า
ครับ
เออ สิไปเอาหยังมาเฮ็ดกินอีกจั่งซี้นะ
ครับผมครับ
เออ
โอเคก็ฝากกันด้วยสำหรับเมนูไข่ยัดไส้หน้ากุ้งนะครับเนาะเมนูที่ทำง่ายๆครับต้อนรับปีใหม่เฮานะครับเนาะโอเคเอาไปทำกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบาย
บ๊ายบาย